เจนนี่เล่าเรื่องหลังบ้านวันไลฟ์กับแม่ตั๊กกรรชัย เฮ้ย แบบนี้ก็มีหรือ อีกหนึ่งดาราที่เคยไลฟ์กับแม่ตั๊กปาเบียคือเจนนี่รัชนก ซึ่งเมื่อเธอได้ทราบข่าวก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจทั้งหมดค่ะ จนกระทั่งล่าสุดในวันนี้ 30 กันยายน 2567 เจนนี่พร้อมสามียิวฉัตรมงคลไปเป็นแขกรับเชิญในรายการโหนกระแส ได้มีบางช่วงบางตอนค่ะ สาวเจนนี่ได้เปิดใจเล่าหมดเปลือก เรื่องหลังบ้านวันที่ไลฟ์กับแม่ตั๊ก ย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์วันครบรอบแต่งงานปีที่แล้วค่ะ โดยเธอเล่าว่า จริงๆพี่เขาจ้างเราไปไลฟ์อยู่แล้ว แต่ครั้งนั้นมันอยากได้สามีเราไปด้วย เพราะเราครบรอบแต่งงาน เวลาขายก็ขายโปรโมชั่นครบรอบแต่งงาน พี่เขาได้มีการมอบของขวัญให้ร้านเรา ในการไลฟ์ ซึ่งตอนแรกเซอร์ไพรส์จริงๆ ไม่ทราบจริงๆว่ามันคืออะไร พอเปิดขึ้นมาเห็นเป็นเงิน ก็เลยไม่มีการดึงออกมาน่าจะประมาณ 300,000 บาท แต่ไม่ได้ดึงออกมาเพราะเอะใจไม่อยากให้มีดราม่าหลังจากนี้ เพราะรู้ว่าน่าจะเป็นของขวัญที่โดนหักจากค่าตัวอย่างแน่นอน เลยไม่มีการดึงออกมาโชว์ว่าพี่ให้อะไรเรา พอไลฟ์กลับมาบ้าน เราก็ได้ไม่มีการทวงไป แต่สุดท้ายข้อสรุปตรงนั้นคือค่าจ้าง ทางนี้หนุ่มยิวถึงกับบอกว่าแอบหน้าชานิดนึงนะ งานนี้ทำเอาหนุ่มกรรชัยลั่น เฮ้ย พ่อหนุ่มกุมขมับบอกว่าแบบนี้ก็ได้หรือนี่